เอาดูเอาดูนะฮะใครจะเป็นยักษ์ใครจะเป็นลิงนะฮะลองดูกันนะฮะเออ
อันนี้ก็ได้ดู
สวัสดีผมเจ้าครับระหว่าง ลิงของพระการกับลิงของสามชุด กรรมการไม่ต้องไหว้เลยนะฮะ
ครับผมว่าออกไปข้างนอกไม่ได้เลยมันติดเกาะ
เอาที่ดูวิธีท่านั่งฮะ
โอ้ท่านั้นนะ
มวยลพบุรี
มีการพันแข้งเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ
อ่ามีการแข้งแล้วก็วิธีการว่าเอ้ยทำไมครับเนี่ยทำอะไร
เพราะนั่นคือการก่อแม่พระธรณี
อ๋อ
เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยมาปกปักรักษาตัวเอง
โอ้ นี่ฮะแม่ทุกอย่าง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับทุกอย่างอยู่ที่ความเคารพศรัทธานับถือจึงเกิดความเชื่อมั่น
สังเกตได้เลยนะครับขวามือนะฮะอ่าที่ด้านขวามือจะยุกยิกยุกยิกนะนะนี่นะ
นี่ท่าลิงมันไง
นี่นะลิงนะนี่ทางด้านซ้าย
โอ้ นี่ส่วนข้างล่างข้างล่างนี่เป็นท่าคุมประกันรับหอกครับ
ทางด้านซ้ายมีอะไรครับอาจารย์ อ่ายักษ์อ่านี่ฮะ เหมือนลิงกับยักษ์จะตีกันนะฮะ
นี่ชี้อีกแล้วนะเป็นการเมท่านี้เรียกท่าภาษาของเรียกเม
ใช่ เมื่อกี้ผมเห็นชี้ไปทางพระอาทิตย์น่าจะเอก
นี่ โมโหโมโหไม่ลงสักทีโอ้โห
ไอ้ฮะยุกยิกยุกยิกนะเดี๋ยวเร็วนะฮะ
จริงๆแล้วเขาลำช้ากว่านี้นะ แต่ว่าลำช้ากว่านี้เท้าพองก็เลยต้องสเปคนิดนึง
ยุกยิกไก่เลยเล็ก
ยุกยิกตลอดเวลานะครับ อ่ามีท่าทางเอกลักษณ์ของมวยลพบุรีครับ
อ่านี่เป็นมวยลพบุรี
แล้วอาจารย์เห็นไหมเวลาเขากาเขาหงายหมัดเห็นเปล่าใช่
อ่า
มวยโบราณ
มวยโบราณ
อ่าหงายหมัดใส่คู่ต่อสู้
ครับ นี่นะดูนะ ต้องก่อนชกก็ต้องไหว้ครูก่อนนะฮะเพราะเราเป็นศิษย์มีครูนะฮะนี่
โอ้โห
อ่านี่ฮะ
โอ้ยอมรับเอง
ปุ๊บมาแล้วครับ
พระรามแผงสอนมาแล้วครับ
มาแล้วแผนมา
ยิงมาแล้วฮะพระรามยิงมาครับยิงมาครับยิงมาครับ
มายิงมา นี่ครับ
เอาละครับหนาวสอนครับ
โดนโดน
ตัดลงได้โอ้โห
นี่ฮะ
การเล่นเท้าไม่ได้นะครับเอาละครับไปคุณเสร็จแล้ว
เอาละ
การเรียกนะนัก ทั้งสองเข้าหากันนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะดูวิธีการต่อยนะของฉลาดลพบุรีนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ากรรมการจะกรรมการจะฮะโอ้โหเพื่อนกูอีกไอ้ร้อนก็ร้อนเร็วเร็ว เอา ยกที่หนึ่งเอา เอาละเดี๋ยวให้ดูแม่
ครับโอ้โห
ดูความไวโอ้ย
ที่
สองนี่โอ้โห หลอกหลอกเหรอนี่มันโอ้โหออโต้โต้โต้โอ้โห โอ้โห โดนแล้วนะหลอกเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหจับปุ้ยโดนโดนตลอดนี่
พับในครับผมโอ้โห
นี่ได้เต็มโอ้โห
นับอย่างนี้พรุ่งนี้เสร็จ
เอาแล้วเอาแล้วนะฮะเอานะฮะตอนนี้นะครับกำลังเที่ยงครับผมสวรรค์โอ้โห
พับในครับ หันลงมาถอยแล้วลงไป โอ้ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหนั่นยังทำไม่มีครับ โอ้โห ชกต่อครับ
เอาแล้วนะฮะตอนนี้ได้คนละหนึ่งนับนะคนละหนึ่งนับเอาแล้วนี่ดูนี่ดูนี่กิ๊กกิ๊กกิ๊กนะเอาแล้วเฮ้ยเข้ามาสิเฮ้ยมาสิเฮ้ยมาสิลองแล้วนี่เราโอ้โห
ใจเราครับ
นี่เอ้ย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 เฮ้ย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 บอกบอกโอ้โหโดนไปไปเลยลงไปลงไปต่อโจ้มาแล้ว
พับ
ยังได้นะยังได้โอ้โหถึงเก้านะเกือบสิบนะ โอ้วิธีการต่อยเริ่มจับทางได้แล้วเริ่มจับทางได้ก็เริ่มแก้เกมได้นะเอาแล้วนะเอาแล้วเอาแต่ไม่ปัญหาไม่เยอะไปขวาโอ้โหโอ้โหโอ้โหที่นะไว้แบบตบ โอ้โหโอ้โหโอ้โห หลอกแต่ต้องหลอกขวาโอ้โหโดนโดนมาเลยลงเลยลงอีกแล้วลงอีกแล้วโอ้โห โดนบัตรโอ้โหลงไปครับตรงนี้แม่งขยันลงจริงเอาแล้วนะนี่ไม่ต้องกลัวเอ้ย
<laughs>
หลงไป เฮ้ย
ให้เสือหลอกแล้ว
ฉลาดดีนะโอ้โหโอ้โห ยังแบบครับตอนนี้นะครับเอาแล้วครับเอาแล้วจะทำยังไงครับไม่ตายเลยไม่ตายอ่ายังไม่มาเฮ้ย เออกินอะไรครับ เลยทำเลยเจ๊เลยครับโอ้ยเอ้ยหักแขนเรียบร้อยไปข้างหัว
เต็มคางเลยครับนับหนึ่งสองสามสี่โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอ้าวยุติการชกครับโอ้ยไม่ไหวชนะ
โอ้โห ภาคกัน
คนภาคก็จะตาย
อ่านี่นะขอเข้ามาลาโทษกันอ่าผิดพลาด
นะฮะ เป็นไงครับ
ประกาศแย่ครับแค่อ่าเขาเช็คตรงมือนะนี่
อ่าอย่าง
ฉลาด
น้องๆหน่อยครับจากเยาวชนนะฮะสมาคมมวยไทยวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีครับ
อ่า ฉลาดลพบุรีนะฮะ
ใช่ครับต่อไปครับเราแวะลงใต้กันตรงนี้ครับ
รองใต้
ลงใต้ลงใต้
ใต้นะ